สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่ ก็คือบอนสีพรหมพิมานนะคะ ดูการป้ายของเขานะคะ พรหมพิมาน พื้นใบจะสีครีมออกชมพูนิดๆนะคะ ระเรื่อนะคะ นี่ใบใหม่ออกมาก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ อยากขายต้นเล็กนี่ค่ะ ดูนะคะต้นนี้ ป้ายสวยเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แบ่งปันอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ ตอนนี้มีอยู่ห้าใบ กำลังม้วนหลอดออกมานะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นโตแล้วนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ นี่ดูถ้าโตมาพื้นใบก็จะสีจะสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ป้ายแดงเขียวนี่แหละค่ะ พรหมพิมาน เห็นไหมคะ ป้ายแดง ป้ายเขียว นี่แหละค่ะ ความสวยงามของเขา ต้นไหนสวยก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ต้นไหนไม่สวยก็ไม่แบ่งปัน อยากจะให้คนที่ได้ไป ก็ได้ชื่นชมความสวยความงามเนาะ ไม่ว่าใคร อยากได้ต้นบอนสีสวยๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ ในตู้ตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้เจอแสงเลย เบียดเสียดกัน แต่ว่าวันก่อนนะคะ ลืมเปิดตู้ไว้ แล้วก็แดดนี่ จ้าเลยนะคะ หลายใบนะคะ ลวกไปนะคะ เพราะว่าอยู่ในตู้ก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอแดดนะคะ นี่ อย่างพรเจ้าสัวต้นนี้ เห็นไหมคะ นี่วันนั้น แดดแรงนะคะ ถ้าเป็นสีออก ขาวๆชมพูครีมครีมอะไรประมาณนี้ ถ้าเจอแดดตรงๆ แรงๆนี่ค่ะ ใบกำลังลวกเลย สงสารเหมือนกันมาถึงตอนเย็น โอ้โห ทำงานกลับมา สงสารมากเลย รักเอยใบสวยๆก็โดนลวกไปแล้วนะคะถ้าออกสีขาวๆนี่เขาจะไม่ทนแดดเพราะว่า ในตู้ก็ร้อนอยู่แล้วแล้วทีนี้ มาเจอแดดไหม้อีกนะคะก็ลวกไป เราก็ได้ทำการเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ แต่ใบนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ ยังสวยอยู่พรเจ้าสัวนะคะต้นนี้ ส่วนต้นนี้ เขาก็ยังทนอยู่ มณีล้อมเพชรเพราะว่าเขา ออกสีเขียวเยอะอยู่นะคะใบเขา ต้นนี้ก็รากโผล่พื้นดินแล้วนะคะ รากโผล่กระถางแล้ว เดี๋ยว น่าจะประมาณวันอังคารนะคะ สั่งตู้ไปแล้วนะคะก็ได้มา น่าจะได้มาวันอังคารเดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายบอนสีที่เขาแน่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแน่นมากนะคะเขาจะไม่โดนแสงพอไม่โดนแสงก็จะทำให้บอนสีไม่เป็นทรงนะคะ จริงๆการวางบอนสีนะคะก็ต้องให้ได้ความห่างของใบนี่อย่าให้ชนกันแต่ว่าในตู้นี่ แบบว่าพอกระถางแทรกได้นี่ก็คือแทรกกันไปเขาก็เลยไม่เจอแสงก็จะออกมาทรงพุ่มไม่สวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นถัดมาต้นนี้ สาวนครชัยศรีนะคะ นี่ค่ะเขาก็สวยงามนะคะ เบียดเสียดอยู่ในตู้นี่แหละค่ะตู้แน่นเกิน ความสวย ความสวยสีอย่างนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ให้แบบว่าใบเขาอย่าซ้อนกันนะคะเวลาวางกระถาง ในตู้นะคะแต่ตอนนี้ที่เราวางเห็นไหมคะสีไม่ค่อย มาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราวางชิดกันเกิน ทำให้ใบเขาซ้อนกันแล้วก็ เจอแสงไม่ได้เต็มที่อย่างต้นนี้มณีล้อมเพชรเขาด่างนะคะแต่ว่า ดูเขาแน่นเกิน คือกระถางชิดกัน ก็จะสีออกประมาณแบบนี้จริงๆเขาจะสีแดงนะคะ เดี๋ยววันอังคารจะทำการ ย้ายเขานะคะให้เขากระจายอยู่ ส่วนต้นนี้ สวยนะคะธาตุบางแก้วสีนี่ แจ่มมาเลยนะคะสีสวย เม็ดสีแดงลอยเด่นเลยนะคะ เม็ดสีแดงเม็ดสีขาวนี่สวยงามเลยทีเดียว หลอดใหม่กำลังม้วนออกมานี่ก็สีสดเลยนะคะ สีเข้ม ธาตุบางแก้วนี่ถ้า ได้แดดดีๆนะคะ สีเขาก็จะประมาณนี้เลย ที่บ้านมีต้นเดียวนะคะ เลี้ยงไว้ต้นเดียว เพราะว่าเขาก็เป็นบอนสีใบใหญ่เหมือนกันนะคะ พอได้โตแล้วก็จะใบใหญ่ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ชมว่า บอนสีนะคะ ถ้าเจอ แดดไหม้แดดลวกก็จะ ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ต้อง ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ วันนี้ใครสนใจนะคะ ก็ ทักมานะคะ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ ตรงความคิดเห็นนะคะ มีต้นเดียวนะคะ แบ่งปัน ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ